สยบ Bad Boy ให้กลายเป็นแมว บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าลิลลี่เป็นแฟนกับพี่ชินนะคะ
วันแรกที่เราคบกันเราพูดชัดเจนมากว่าลี่ไม่แชร์ความรักของเธอกับใครนะเหมือนวันนั้นน่ะลี่มี sense คือผู้หญิงอะ sense แรงระหว่างที่เขาเหมือนแบบทำนู่นทำนี่อยู่กูก็เปิดขึ้นมาดูอ่าเราก็เห็นแชทผู้หญิงที่เหมือนแบบทำงานกับเขาด้วยส่งรูปตัวเองมาเถียงกันเถียงกันไม่ใช่ทะเลาะกันแล้วมันเป็นเหมือนแบบอุบัติเหตุอันนี้คือประตูประตูกระจกเราดันประตูออกเขาดันประตูเข้าขาเสียบเข้าวุบอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะช็อกและกรี๊ดทำตัวไม่ถูกเพราะเลือดมันเยอะมากเราคิดแล้วว่าเหมือนแบบ เขาถ้าออกมาเขาเขาเลิกกับเราแน่นอน
สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการมารีฝากไว้ให้คิดและวันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อที่หลาย ๆ คนต้องสนใจมาก ๆ นะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบผู้ชาย bad boy เจ้าชู้นิดหน่อย มีเสน่ห์น่าค้นหาแขกรับเชิญของมารีนะคะ ก็เป็นเพื่อนรักของมารีผู้หญิงคนนี้คบกับ bad boy มานานมาก และเอาเขาอยู่หมัด ถ้าวันนี้ใครอยากจะรู้วิธีสยบ bad boy ยังไงให้กลายเป็นแมว ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ เราก็อยู่กับลิลลี่เพื่อนรักค่ะ ซึ่ง
ได้มาออกได้สักทีนะคะอยากมานานแล้ว
วันนี้ลิลลี่มีเคล็ดลับจะมาบอกว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ถ้าเราอยากที่จะสยบ bad boy ให้กลายเป็นแมว บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าลิลลี่เป็นแฟนกับพี่ชินนะคะ
อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด
ใช่เข้าปีที่เจ็ดแล้วจ้าปีนี้ปีที่เจ็ด
ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เจอพี่ชินครั้งแรก คิดว่าอะไรและคนรอบตัวเราว่าไงบ้าง
เราเจอกันที่ละครแล้วนางต้องเล่นเป็นคนที่ชอบเราวันนั้นทั้งวันไม่มีใครเข้าด้วยต้องเข้ากับนางสองคนและนางก็เพิ่งเลิกกับแฟนประมาณแบบสี่ห้าหกเดือนประมาณนั้นอะเราก็คุยกันคุยกันตามปกติแล้วรู้สึกเหมือนแบบเออไอ้นี่มันก็ใช้ได้นะในใจอะ
แหม
พอกลับบ้านตอนมาตอนตีสามเลิกกองดึกนางก็จะแบบโหมยังอ้าผู้หญิงก็มีเซนส์นะว่าเอ้ยมึงต้องชอบกูแน่ๆเลยตอนนั้นเริ่มคุยกันจริงจังว่าอาทิตย์ที่สองเพื่อนทุกคนเริ่มเหมือนแบบมึงกูว่าเขาดู bad boy look เขามันไม่ได้อะมึงกูว่าเขาเจ้าชู้แน่นอนกูว่าแบบ
กู bad boy กู bad boy
แล้วเราเป็นแบบสายสืบเพื่อนเราก็เป็นสายสืบทุกคนมึงไปสืบมาซิว่าเป็นยังไงกับคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบไม่ได้คบนะไม่ได้คบแต่แค่แค่คุยคุยกับผู้ชายอ่ะคือคุยนู่นคุยนี่ก็เหมือนแบบอ่าโอเคคิดในใจว่าเหมือนแบบแบดนักใช่ไหมได้ไม่เป็นไร
เจอเดี๋ยวเจอ
เออเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอกู <laughs> ฉันจะทำให้เธอไม่เจ้าชู้ตอนนั้นคือลี่ไม่รู้ว่าเขาอะเจ้าชู้จริงหรือเปล่าเราฟังเราฟังทุกคนไม่มีใครรู้จักเขานะตอนนั้นดีเท่าเราเดี๋ยวกูจะพิสูจน์ว่ามึงจะเลวจริงไหมเราชัดเจนมากว่าเราไม่ชอบคนเจ้าชู้
แปลว่าตั้งแต่ตอนที่คบกันแรกๆอะมีกฎของตัวเองอยู่แล้วว่าการคบกันครั้งนี้จะต้องเป็นยังไง
ไม่มีกฎแต่ตอนที่เราคบกันอะไม่ใช่แรกๆเลยนะวันแรกที่เราคบกันเราพูดชัดเจนมากว่าลี่ ไม่แชร์ความรักของเธอกับใครนะความรักจะเป็นแค่เธอกับเราเราจะรับไม่ได้ถ้าคุณจะมีสอง สาม สี่ ห้าเพราะเราต้องเป็นแค่หนึ่งเดียวคนเดียวของคุณเท่านั้นและถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ไม่ต้องคบกับเราเรารักตัวเองมากพอที่เราจะไม่ให้ตัวเองไปอยู่ในจุดๆที่ว่าทำให้กูต้องเสียใจหรือกูต้องมานั่งเหมือนแบบหวาดระแวงตลอดสาวๆคะร้องชัดเจนตั้งแต่แรกผู้หญิงมันมีคุณค่าเราจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดๆนั้นเราไม่ยอม
คำว่า bad boy ในแบบ description ของลีคืออะไร
มึงเป็นคนไม่ดีมึงเป็นคนเจ้าชู้มึงเป็นคนนี่คือ bad boy อันนี้คือ bad boy สำหรับเรานะแต่คำว่า bad boy ของแต่ละคนอะไม่เหมือนกันเว้ยแล้วพี่ชินเป็นคนที่ look character คือจะมีความเหมือน bad boy เราพูดกับเขาเลยว่าคุณ look bad boy ใช่ไหมแต่ถ้าคุณด้วยอะเราไม่คบนะเราแค่ชอบ look
กูขอแต่เปลือกค่ะ
เออ
ไส้ในกูไม่เอา
เราแค่ชอบ look แต่สันดานหรือนิสัย bye bye แล้วมึงอะชอบไหม bad boy รู้สึกไงบ้างคะกับผู้ชาย bad boy
รู้สึกว่าจริงๆอะผู้หญิงเยอะมากที่ชอบผู้ชาย look bad boy ความเป็น bad boy รู้สึกว่าจะเหมือนเป็นคนที่เหมือนมีเสน่ห์อะไรบางอย่างเหมือนมีแบบเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงมีความแบบ
นิดนึงอ่ะมันจะมี
นึกออกปะมีความแบบ
ดึงดูดผู้หญิงอ่ะ
เออขอถามกูรูแห่งการกลับใจ bad boy การที่จะอยู่กับ bad boy ให้รอดต้องอยู่แบบไหน
ต้องอยู่แบบมีสติรู้ว่าเขาไม่ดีอ่ะอย่าทนแล้วก็อย่าให้อภัยเขาซ้ำๆแล้วซ้ำอีกคุณให้อภัยครั้งที่หนึ่งคุณต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วมันจะตามมาเรื่อยๆเว้ยแต่ถ้าเกิดคุณเด็ดขาดตั้งแต่ครั้งแรกมันก็จะไม่มีไง
อยู่ด้วยความคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนเพราะว่านิสัยสันดานเปลี่ยนกันยากค่ะ ที่กล้าบอกว่าพี่ชินเป็นแมวเนี่ยเขามีทำอะไรที่มันแบบเป็นแมวแฉหน่อย
คนไม่น่าคิดว่านางจะทำใช่ไหม
ก็ผู้ชายด้วยกันจะต้องมาโอ๊ยอ่อนวะกลัวเมีย
โอ้เมีย
อะไรอย่างเงี้ย
นางน่าจะโดนพูดปล่อยอยู่เลยเรื่องกลัวเมียคือนางไม่ได้กลัวเวลาคนบอกว่าเฮ้ยกลัวกลัวแฟนหรือเปล่านางจะบอกว่าไม่ได้กลัวครับผมเคารพผมเคารพเออนางจะพูดแบบนี้ด้วยความที่ว่าเหมือนแบบทุกคนเห็นว่าอุ้ยชินน่าจะเป็นคน tough ไม่ไม่กลัวอะไรเงี้ยแต่พอเราอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะนางจะมีความเหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยจะมีความจะมีความ แบบเป็นไรยาเออแต่ชอบไหมก็ชอบอยู่นะแต่ก็ <laughs> เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนถ้าลี่บอกว่าเธอจะกลับเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนถ้าพอเที่ยงคืนปุ๊บนางแบบเด้งตัวแล้วเดี๋ยวกลับก่อนนะนัดลี่ไว้เที่ยงคืนจริงๆแล้วไม่นะคือลี่บอกให้กลับเที่ยงคืนคือนางเป็นคนที่เหมือนแบบถ้าเที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนตีสองคือตีสองตีสามคือตีสามแต่เราจะไม่โทรตามนะรู้เวลาเด้งตัวแล้วก็ไปเลย
หามาจากไหนวะทำบุญที่ไหนบ้างกูไปด้วย
พอกูจะได้แล้วกูก็เจอมาอยู่เหมือนกัน
พี่ชินเขาพิสูจเรื่องแบบว่าเขาไม่ได้เป็น bad boy ด้วยความแบบสม่ำเสมอมาตลอดกับคนรอบข้างแต่เราอะที่เราอยู่กับเขามาตั้งแต่แรกอะไรที่มันทำให้เรามั่นใจที่เราจะแบบอยู่กับเขาระยะยาวอยู่กับเขาต่อไป
คือมึงก็รู้กูเป็นคนขี้หึงมากผู้หญิงมองหรืออะไรเราก็จะหน้านิ่งละหน้าระเบิด
Run.
เหมือนวันนั้นน่ะลี่มี sense คือผู้หญิงอะ sense แรงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เชื่อ sense เราในระดับหนึ่งคือเราอะ respect กันมากเราจะไม่ดูโทรศัพท์กันเลยแต่เรารู้ password กันนะแล้วเหมือนมันมี sense เหมือนแบบทำไมกูต้องเป็นวันนี้วะวันนี้กูต้องดูโทรศัพท์มึงอะระหว่างที่เขาเหมือนแบบทำนู่นทำนี่อยู่กูก็เปิดขึ้นมาดูอ่ เราก็เห็นแชทผู้หญิงที่เหมือนแบบทำงานกับเขาด้วยส่งรูปตัวเองมาขี่จักรยานอยู่ทำนู่นทำนี่อยู่เหมือนรายงานน่ะกูงงรายงานแฟนกูทำไมซึ่งแฟนเราก็ตอบว่าครับอ๋ออืมคือพี่ชิมไม่ได้ตอบอะไรกลับเลยไงนางก็เหมือนเป็นบ้าคุยอยู่คนเดียวนี่ก็ไม่ชอบแล้วนี่ก็เหมือนแบบเอาให้นางดูเหมือนแบบแบบนี้คืออะไรนางก็บอกว่าแบบเออเขาชอบส่งรูปอะไรมาอะไรก็ไม่รู้ลี่ก็เลยบอกเขาว่าแบบเอองั้นพิมพ์ไปได้ไหมพิมพ์ไปแบบที่ลี่จะบอกเธอว่าให้พิมพ์ได้โปรดอย่าส่งรูปแบบนี้มาเพราะว่าแฟนผมไม่ชอบครับขอบคุณครับ <laughs> แล้วมันก็ส่งจริงๆไอ้พิมพ์ตอบก็ตอบกลับมาว่าอ๋อค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะก็จบแค่นั้นคือเวลาให้บอกว่าทำอะไรอ่ะนางจะทำเลยไงไม่ปฏิเสธสมมติให้บอกคนนี้นะลี่ไม่ชอบนะก็จะพูดเลยมันก็พิสูจทุกอย่างมา
สิ่งที่แบบงี่เง่าที่สุดอะมึงขอแล้วเขาไม่ควรให้อะ
เราไม่รู้นะว่าอันนี้งี่เง่าสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่เราอะตอนนั้นนะคือมันเกิดเพื่อนเราเราเป็นคนชอบสะพายก็เที่ยงคืนเนาะไปไปบ้านเพื่อนไกลมากไกลจากบ้านเขาแล้วไกลจากบ้านเราด้วยแล้วเขาอะเหมือนเพิ่งซ้อมงานเสร็จประมาณเที่ยงคืนนี่ก็บอกว่าอืมมันไม่อยากขับรถอะขับรถมารับหน่อยนางก็เหมือนแบบเราเพิ่งเลิกงานลี่ก็บอกว่าอืมแต่ลี่ไม่ขับรถอะไรเงี้ย <laughs> moment ที่เราเห็นหน้าเขามารับเราอะหน้าเขาเป็น แล้วเราคิดในใจโถเอ็นดูน่าสงสารอะโอเคเธอรีบๆขับไปถึงนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยเราทำให้ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบไม่ว่าเราจะขออะไรเขาอะเขาไม่เคยปฏิเสธคือพี่ชิมคนติดบ้านไม่เที่ยวไม่ดื่มเหล้าตลอดเวลา หกเจ็ด ปีเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอด
เอาง่ายๆก็คือ perfect อะแหละ
ไม่มันก็มีข้อไม่ดีอย่างเช่นว่านางเป็นคนที่ว่าเล่นใหญ่ facial expression ของเขามันชัดมากเหมือนเขาจะบ้าเหมือนแบบสมมติว่าแบบ อย่างเงี้ยกูก็จะคิดว่าแบบเป็นไรเป็นไรอีกอะคือกูไม่ชอบกูรำคาญ
inner มันแรงเหมือนกันนะ
อินปะอินปะ
เนาะ
สมมติทะเลาะกับพี่ชินพี่ชินทำหน้าไง
baby อ๋อ baby เขาหิวข้าว
อะไรอย่างงี้
แล้ว baby ต้องทำหน้าแบบนี้ด้วยอ่ะ
เออกูพูดอย่างนี้เลยหน้าเราไม่ได้เป็นอะไรหน้าเราเป็นอย่างนี้แต่เราอาจจะไม่ได้คิดแบบที่เธอคิดก็ได้นี่ก็เลยบอกว่าไม่ใช่เธอหน้าอย่างนี้จะตีกันเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อ้า
แค่พี่ชินไม่กอดอะกลับไม่ลงรูปก็โกรธแล้วนะ
เรื่องโซเชียลคือนางจะเป็นคนไม่ติดโซเชียลเลยพอเรา mention อะไรไปไม่เคย mention กลับเวลาวาเลนไทน์หรือ anniversary นางก็จะลงอันนี้ตามปกติแต่ว่าเหมือนแบบสมมติ mention อะไรกลับไม่เคย mention กลับเลยจะเรียกว่าเฮ้ยนี่คุยคนเดียวอยู่ปะเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอว่าลี่ mention ก็เหมือนเราไม่ค่อยเล่นแล้วเราก็เหมือนแบบอยากให้เขาตอบรับตรงนี้กลับมาบ้างอะไรแต่นางก็บอกเออเรื่องนี้ขอเถอะเป็นคนที่แบบไม่ติดโซเชียลจริงๆพอเราเข้าใจเพราะอะไรเราก็ยอมรับได้
แล้วมาเรีย
ก็ถูก
ในขณะที่เราเคยเป็นโซเชียลมาก่อน
โอ้เข็ดค่ะ ไม่ลงแล้วค่ะ <laughs> ทุกวันนี้ทุกอย่างแบบ happy ending แต่ว่าพี่ชินเขาทำยังไงทำไมเขาถึงแบบทำให้ทุกคนเปิดใจยอมรับเขาได้อะไร
ตอนแรกมันไม่มีใครโอเคเลยเว้ยมึงไม่มีใครเหมือนแบบ support จากมุมมองที่เห็นด้วย look อะไรต่างๆแล้วเขาก็เลยบอกว่าเหมือนแบบไม่เป็นไรเราจะทำให้ทุกคนเห็นเราไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนพูดตลอดเวลาที่อยู่กันมาเนี่ยนางก็จะดูแลหมดทุกอย่างอย่างต้องการอะไรจะเอาอะไรพร้อม provide ให้เราได้หมดเลยครอบครัวหรือพี่สาวเราก็เห็นตรงนี้ถ้าพ่อแม่เห็นว่าเราอยู่กับคนนี้แล้วเรามีความสุขอะไม่ว่าจะกับใครนะเขาก็สบายใจเว้ยแล้วถ้าบอกลูกเราไปแต่ทางที่ดีขึ้นเขาก็โอเคอยู่แล้วกับคนที่ลูกเราจะคบด้วยคือจะพูดไว้ก่อนเลยว่าเหมือนแบบเวลาเราจะคบใครอะเราอย่า ให้เสียงรอบข้างอะมากระทบคู่ของเราฟังได้เรารับฟังได้นะแต่เราต้องรู้คู่ของเราอะดีที่สุดเพราะคนอื่นไม่มีทางรู้จักคู่เราดีเท่ากับตัวเราเองอยู่แล้ว
คบกันมานานขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรามั่นใจว่าแบบเออคนนี้แหละ
มันมีหลายเหตุการณ์มากตลอดเวลา หกเจ็ด ปีที่คบกันที่ว่ามันพิสูจน์ความรักของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยคือตอนช่วงทหารวันที่พี่ชินเข้าไปอ่ะผู้ชายที่มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะก็ไลน์มาเว้ยมึงแบบเออคิดถึงนะเออแบบมาเจอหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอ่ะไม่แข็งแรงพออ่ะกูว่าอาจจะหลุดไปกับตรงนั้นเพราะว่าแฟนเราอยู่ข้างในไงแต่ถ้าเผื่อเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงพออ่ะก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เราแตกกันได้เว้ยแล้วพอผ่านช่วงทหารไปประมาณปีหนึ่งก็เจออุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุที่ว่าแบบไม่คาดคิดเถียงกันเถียงกันไม่ใช่ทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วมันเป็นเหมือนแบบอุบัติเหตุอันนี้คือประตูประตูกระจกเราดันประตูออกเขาดันประตูเข้าแล้วด้วยความที่กระจกมันบางมากเราไม่รู้กระจกมันบางมากนี่คือพี่ชินนะตัวเขาเหมือนอันนี้กระจกทะลุอย่างเงี้ยทะลุเข้ากระจกปุ๊บแล้วเราอ่ะยืนอยู่ตรงข้างหน้ากระจกนางก็ผลักลี่ออกถ้าเผื่อไม่ผลักลี่ออกลี่โดนไปแล้วผลักออกแล้วนางก็เหมือนหันตัวเข้าอ่ะอันนี้คือประตูแล้วกระจกอยู่อย่างเงี้ยขาอ่ะขาเสียบเข้าวุบอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะช็อกแล้วกรี๊ดทำตัวไม่ถูกเพราะเลือดมันเยอะมากแต่นางมีสติมากนางเหมือนแบบจับเท้าตัวเองนี่ก็ช็อกไปแล้วว่ากูรีบลงไปข้างล่างไปเอาพระรถมาห้อยคอ
มึงไม่โทรหา
กำลังจะซื้อ
กูเอาพระมาห้อยคอก่อนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาช่วยคุ้มครองแฟนหนูด้วยคนที่บอกให้รีโทรหารถพยาบาลคือแฟนนะเธอโทรหา ambulance อ๋อได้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 เราโทรหา ambulance แล้วก็ไปอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ผ่าตัดห้าชั่วโมงแล้วก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยเราคิดแล้วว่าเหมือนแบบ เขาถ้าออกมาเขาเขาเลิกกับเราแน่นอนเขาคงแบบไม่อยู่แล้วกับคนที่ทำให้เขาแบบเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาทำให้เขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นคิดอะไรอะแบบตอนรอแล้วยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเป็นไงอะต้องผ่าตัดต้องทำอะไร
ตอนนั้นคิดเลยว่าเหมือนแบบถ้าเขาเดินไม่ได้หรือว่าถ้าเขาแบบเต้นไม่ได้แล้วแบบเอ้ยมันมันมันชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราคิดเยอะมากมันเหมือนแบบโลกมันหยุดหมุนอะมันอยู่แบบเราอยู่ตรงนั้นแล้วแบบเราช็อกอะพอหมอออกมาอย่างเงี้ย หมอก็เหมือนแบบ ทำหน้าลี่ก็เอ้ยอย่าทำหน้าอย่างนั้นคิดในใจนะทำหน้าอย่างนั้นแล้วก็เลยแบบหมอบอกว่าแบบ ที่เขาโดนอะมันคืออยู่ระหว่างเส้นเลือดใหญ่กับเอ็นมันคือตรงกลางคือตอนนั้นอะ ใจตกอยู่ลงตรงพื้นแล้วว่าแบบแล้วแล้วเป็นไงบ้างแล้วจะเดินได้ไหมแต่สุดท้ายก็ผ่าตัดสำเร็จตอนที่เอาตัวเขาแบบแบบเข้าไปอยู่ในห้องเพื่อนทุกคนก็ล้อม แม่เขาพ่อเราก็อยู่ตรงหัวเตียงอะไรเงี้ยเราก็จับเขาเราก็เหมือนแบบ ร้องไห้อะตอนนั้นร้องไห้เยอะมากนางก็เหมือนเราสลึมสลือแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบจับหน้าเราจับหน้าเราอย่างเงี้ยเฮ้ย baby แบบ baby อย่าร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเราไม่เห็นเจ็บเลยเดี๋ยวแป๊บนึงก็ผ่านกันไปได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า อืมแบบว่า พอเขาตึกขึ้นมาแล้วเขาจับหน้าเราแล้วเขาบอกว่าแบบแบบไม่เป็นไรแบบมันไม่ใช่ความผิดของยูนะอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเธอไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวมันก็หายแล้วเราก็เดินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือในตอนนั้นรู้สึกแบบทำไมเธอไม่ด่าเราด่าเราดีแบบแบบด่าได้เว้ยกูไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่มีคำด่าเลยไม่มีมีแต่เหมือนแบบไม่เป็นไรเธอไม่ผิดเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบคือเขารักเรามากอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะให้ด้วยให้ด้วยให้ด้วย แล้วเหมือนหมอก็บอกว่าแบบจะเดินได้อีกหกเดือนนี่ก็บอกว่าหกเดือนอ๋อไม่ได้มันนานเกินไปนี่นี่เลยคิดว่าเลยว่าทำทุกอย่างที่ทำให้เขาเดินได้เร็วที่สุดสุดท้ายก็แบบเดินได้ภายใน สองสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะพลังบวกที่เรามีให้กันนะ
นี่ไม่ได้รู้จักพี่ชีเป็นการส่วนตัวเลยนะ ฟังในมุมมองกับสิ่งที่แบบเหมือนเขาทีเพื่อนเราแล้วเราไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงหรือเป็นขนาดไหนเขาอาจจะเคยเป็นแล้วกลับใจหรือเขาอาจจะเป็นคนดีมาตลอดก็ได้ใครจะไปรู้ในเรื่องของความรักแต่แค่รู้สึกว่าสุดท้ายแบบภายนอกมันก็แค่ภายนอกอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ต้องแก้เลยก็ได้ สุดท้ายนะคะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่าถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยที่อยากได้แบดบอยมาเป็นแฟนเนี่ยแต่อยากโชคดีแบบเล่ต้องคัดกรองยังไงดีคะ
ไม่กล้าให้คำปรึกษาเลยจะพูดยังไงดีลุกก็ส่วนลุกคือเราชอบลุกอะมันไม่ผิดเลยเว้ยแต่พอเวลาเราได้คุยกับเขาอะผู้หญิงทุกคนเรียกว่ามันต้องมีเซนส์
ก็ต้องแยกแยะ
ลุกก็คือลุกนะนิสัยก็คือนิสัยบางนิสัยของแต่ละคนอะมันแก้กันไม่ได้แล้วถ้าบอกคุณรู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยเจ้าชู้แน่นอนคุณต้องเริ่มมีสติกับตัวเองว่าเหมือนแบบเราจะเอายังไงต่อถ้าแบบแบบคุณปล่อยทุกอย่างให้เป็นตามน้ำแล้วเหมือนแบบให้เขามีคนอื่นไม่รู้แล้วกี่คนอะแล้วคุณยังอยู่อะมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายแล้วมันเกี่ยวกับตัวคุณเองเว้ยคือเหมือนแบบหลักๆเลยอะไม่ว่าจะให้คำปรึกษายังไงทุกอย่างมันก็คือตัวเองอะค่ะต้องรักตัวเองให้มากๆจริงๆไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณยังไงถ้าคุณยังยอมอะมันคือตัวคุณแล้วนะแต่ถ้าบอกคุณไม่ยอมคุณเลือกที่จะออกจากวังวนเดิมๆมันคือการที่คุณรักตัวเองมากพอที่ว่าไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดๆนั้นมีคนรักเราอีกเยอะมากถ้าคนนี้ไม่เห็นคุณค่าของเรามึงไม่ต้องไปสนใจ
ความรักคือการเสี่ยง <laughs> ต่อให้ลุคของคนคนหนึ่งมาในรูปแบบไหนอาจจะดูเป็นแบดบอยหรืออาจจะดูเป็นคนดีมากอาจจะดูเป็นคนเนิร์ดมากก็ได้สุดท้ายอ่ะมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเลวพอกันทั้งหมดบางทีลุคภายนอกอ่ะมันไม่มีทางเลยที่จะกำหนดได้ว่าใครคนหนึ่งเป็นยังไงนะมันเป็นแค่สิ่งที่แบบดึงดูดเราในแบบจุดแรกอ่ะถ้าคนมันจะมันก็จะค่ะ ขอบคุณลิลลี่มากนะคะวันนี้ที่มาออกรายการมารีฝากไว้ให้คิดนะคะ
อ่ะอย่าเพิ่งเดี๋ยวขออวยพรก่อนขอให้เพื่อนนะคะเจอ good boy หรือ look bad boy แต่เนื้อแท้เป็นคนดีมากรักเพื่อนลี่มากๆขอแค่หนึ่งจริงๆเพราะว่าไอ้นี่มันพร้อมสู้อยู่แล้วไงต้องการคนที่พร้อมสู้ไปกับมันรักนางจริงๆมีไหมคะมีอยู่นะมันต้องมีเนาะ
ต้องมีดิ
มันต้องมีดิเออมันต้องมีขอ
อ่ะ ดับฝันเลยให้
ขอ ขอให้เพื่อนเจอนะคะขอให้เพื่อนเจอ good boy ค่ะ
งั้นอวยพรกลับก่อนความรักดีชิบหายแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะขออวยพรให้รวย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 ธุรกิจอะไรอยากจะฝากไหมคะ
อ๋อมีเยอะเลยค่ะก็นี่นะคะสร้อยใช่ไหมคะเออทิลา accessory นะคะฝากด้วยนะคะแล้วก็ในอนาคตจะมีอาหารเสริมที่กำลังจะทำนะคะก็ฝากด้วยนะคะ
อืมประดับ
ก็คือ
รู้จักกันมาตั้งแต่ชิงรักริษยา นี่เล่นเป็นน้องสาวไม่คุยกันเลยเข้าถึงยากอะ
ใช่ใช่นานมากมึง เข้าถึงยากเหรอจริงเหรอ
เออตอนนั้นอะแบบเงียบแล้วก็แบบ
ไม่ตอนนั้นน่ะ พี่ชินเข้าทหารไม่ได้มีอารมณ์จะคุยอะไรกับใครขนาดนั้นเออ diet
กินผักอย่างเดียว เสร็จแล้วก็ยืนมา แล้วมันเป็นคนแบบ
เลยเอาเอาเอา
เอะอะก็ออกกำลังกายอะยืนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ squat เลยอย่างเงี้ยแบบ
เออ อันนี้คือเพื่อนสนิทจริงๆถึงจะรู้นะว่าลี่อ่ะเป็นแบบนี้จริงๆนางจะเป็นคนหน้าหน้านิ่งหน้าหยิ่ง
คือแบบ เราสองคนก็เลยไม่มีอะไรเราคุยกัน
ก็ไม่คุยกัน <laughs> แล้วนี่เป็นคนที่แบบเรารู้ว่าเรามี sense ไงถ้าไม่จริงใจว่าเราจะ back off ละเราจะแบบกูไม่ยุ่งแต่เนี่ยจริงใจแม่งพูดคนพูดตรงมาก real มากจนลี่บอกมึง real เกินไปอะคือแบบไอเออแต่กูชอบ
คือลี่เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก จะปรึกษาเรื่องผู้ชายเรื่องอะไรเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่างได้ทุกเรื่อง เหมือนเป็นคนรับฟังที่ดีแล้วก็เป็นคนที่แบบมี insight ที่เหมือนไม่ได้กดดันอะบางทีเวลาเราปรึกษาคนอะมันจะมีความแบบกูบอกมึงแล้วมึงเลิกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันนี่เป็นคนที่แบบจะอินมากเวลาแบบเล่าอะไรนี่ก็จะแบบกูไม่ไหวแล้วนะแบบ
งั้นนะ ไอ้มาก ว่าถ้ากูอยู่ด้วยนะมึง
กูขอด่าได้ปะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยกูแบบใจเย็นใจเย็น
เออ
อย่าลืมติดตามรายการมารีฝากไว้ให้คิดทางช่อง One Playground นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและที่สำคัญ Bad Boy เจอกันจ้ะ